สวัสดีครับ ผมมิกเช่นเคยนะครับ ครับผมวันนี้มาพูดเรื่องของตับแข็งนะฮะ พอดีช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่รัฐบาลห้ามขายเหล้าขายเบียร์นะฮะทำให้ยาบางชนิดเช่นยาบำรุงร่างกายหรือยาสตรีขาดตลาด แง่หนึ่งบ่งชี้ว่าคนไทยนี่เสพติดเหล้าขนาดไหนนะฮะ อีกแง่หนึ่งเราก็เป็นห่วงสุขภาพคนไทยนะครับ เพราะอย่างที่หลายคนทราบนะฮะแอลกอฮอล์นะฮะเป็นสาเหตุหลัก ก็ว่าได้นะฮะที่ทำให้เกิดโรคตับแข็ง วันนี้เราเลยมาพูดถึงเรื่องโรคตับแข็งกันนะครับ เมื่อพูดถึงตับแข็งนะฮะหลายๆคนคงเข้าใจว่าเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์เพียงอย่างเดียวแต่แท้จริงแล้วมีหลายสาเหตุที่ทำให้เกิดการตับแข็งนะฮะ ซึ่งเมื่อเกิดตับแข็งแล้วไม่สามารถแก้ไขให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับ อย่างไรก็ดีการรักษาแต่เนิ่นๆร่วมกับความร่วมมือในการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยจะช่วยป้องกันไม่ให้เนื้อตับถูกทำลายมากขึ้นนะครับ ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่นะฮะในร่างกายมีหน้าที่สำคัญมากมายไม่ว่าจะเป็นการผลิตโปรตีนผลิตฮอร์โมนและเม็ดเลือดนะฮะ เก็บสะสมสารอาหารต่างๆทำงานประสานร่วมกับอวัยวะอื่นๆเช่นหัวใจตับตับอ่อนถุงน้ำดีรวมถึงทำลายสารพิษที่เกิดขึ้นในร่างกายนะฮะ หรือสารพิษที่นำเข้าสู่ร่างกายนะครับ ตับแข็งเป็นภาวะหนึ่งของโรคตับนะฮะซึ่งทำให้เกิดการทำลายตับและการอักเสบ เมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นซ้ำๆนะฮะจะทำให้เนื้อเยื่อที่ดีของตับถูกทำลายเกิดเป็นแผลและเป็นพังผืดขึ้นมาแทนที่นะฮะ เนื้อจากเนื้อตับนะฮะจึงถูก ก็จะสูญเสียความยืดหยุ่นนะฮะ และกลายเป็นตับแข็งในที่สุดนะฮะ คิดถึงอฟองน้ำที่เอาไปแช่ฟรีซนะฮะเป็นอารมณ์นั้น การดื่มแอลกอฮอล์ติดต่อกันเป็นเวลานานนะฮะเป็นสาเหตุที่ทุกคนทราบกันดีว่าทำให้เกิดตับแข็งได้นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่สาเหตุนี้เพียงสาเหตุเดียวการเกิดตับแข็งยังมีสาเหตุอื่นอีกมากมายอาทิ การติดเชื้อไม่ว่าการไม่ว่าจะติดเชื้อไวรัสนะฮะ ติดเชื้อราแบคทีเรียหรือพยาธินะฮะ การรับประทานยาชนิดบางชนิดติดต่อกันเป็นเวลานาน การได้รับสารพิษที่มีผลต่อตับตับอักเสบจากภูมิต้านทานตนเองที่ทำงานไม่ปกติ และภาวะไขมันเกาะตับ เมื่อสาเหตุเหล่านี้ก่อให้เกิดความผิดปกติในตับนะฮะก็ส่งผลให้ตับทำงานลดลงนะฮะ ผู้ผู้ที่มีภาวะตับแข็งจึงอาจมีอาการแสดงต่างๆอันได้แก่อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายเบื่ออาหารคลื่นไส้น้ำหนักลดสับสนมึนงงรู้สึกความจำไม่ค่อยดีพูดอะไรก็จำไม่ค่อยได้นะฮะ ถ้าเป็นมากขึ้นอาจมีอาการคันตามตัวนะฮะรวมถึงมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองในช่วงระยะนี้ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ภาวะตับแข็งยังอาจส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดทำให้ความดันในโลหิต ในเส้นเลือดสูงขึ้นส่งผลให้ผู้ป่วยมีภาวะ เกล็ดเลือดต่ำเลือดออกง่ายม้ามโตขาบวมมีน้ำในช่องท้องมีการเปลี่ยนแปลงตามผิวหนังคือมีจุดแดงๆเล็กๆเกิดขึ้นมีเส้น เลือดผิดปกติเกิดขึ้นในช่องท้อง ซึ่งถ้าเส้นเลือดเหล่านี้แตกก็อาจจะทำให้เกิด ถ่ายเป็น เลือดได้นะฮะถ่ายอุจจาระเป็นเลือดนะฮะ สำหรับการรักษาตับแข็งนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อยับยั้งกระบวนการอักเสบ ซึ่งเป็น ตัวการทำให้เกิดพังผืดในตับนะครับ พังผืดที่เรียกว่าไฟโบรซิสนะฮะ แนวทางการรักษาจะขึ้นกับ สาเหตุและระดับของการทำลายเนื้อตับ ซึ่งแพทย์จะพิจารณาวิธีการที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละรายอย่างไรก็ดีการรักษาดูแลตับนั้น แพทย์ไม่ใช่ผู้มีบทบาทหลักเพียงผู้เดียวนะฮะ ผู้ป่วยเองนะฮะ และผู้ดูแลผู้ป่วยล้วนมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้การดูแลเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ สิ่งที่ผู้ป่วยภาวะตับแข็งควรปฏิบัติเพื่อลดการอักเสบและการทำลายตับ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนอันได้แก่ หลีกเลี่ยง ทุกสิ่งที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความเสียหายต่อตับ เช่น งดดื่มแอลกอฮอล์ ดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ <laughs> ลดน้ำหนักเพื่อป้องกันภาวะไขมันเกาะตับ งดการรับประทานยาที่มีอันตรายต่อตับ เป็นต้น และห้ามงดการรับประทานโปรตีน เพราะจะทำให้การเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอผิดปกติไป ควรรับประทานโปรตีนที่ย่อยง่าย เช่นเนื้อปลาถั่วเหลือง เป็นต้น ถั่วก็ระวังอะฟลาท็อกซินหน่อยนะครับ <laughs> กินให้มันปลอดภัยนะฮะ จำกัดการรับประทานเกลือและอาหารที่มีรสเค็ม เพราะจะทำให้เกิดอาการบวมขึ้นมากขึ้นได้นะฮะ ไม่ควรปล่อยให้ท้องผูก เพราะจะทำให้สารพิษดูดซึมเข้าไปในร่างกายเกิดการสะสมได้มากขึ้น หลีกเลี่ยงการรับประทานยาและสมุนไพรที่ส่งผลต่อตับ ควรสังเกตอาการว่ามีการแย่ลงหรือไม่ ถ้าการแย่ลงควรรีบพบแพทย์โดยด่วนฮะ พบแพทย์เพื่อติดตามอาการเป็นระยะ แม้ตับแข็งจะไม่สามารถ ทำให้ตับกลับมาเป็นปกติได้นะฮะ ก็คือมัน ย้อนกลับไม่ได้นะฮะ คือทำไปแล้ว ก็ตับแข็งไปแล้ว มันไม่สามารถทำให้ตับไม่แข็งได้นะ แต่อย่างไรก็ดียังสามารถที่ป้องกันต้นเหตุและควบคุมดูแลไม่ให้อาการเป็นมากกว่าเดิมนะฮะ การดูแลสุขภาพตนเองและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ภาวะไม่ลุกลามไปมากกว่าเดิม ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากบำรุงราษฎร์ ดอท คอม นะครับ โอเคไปแล้วครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กด subscribe ไว้ เรามีเรื่องอะไรเราก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงปลอดปราศจากโรคภัยนะฮะ แล้วก็ สู้ต่อไปกับโรคยุคโควิดครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ